ในวันนี้เราก็มาอยู่ใน map เก้าสิบเก้า วันกับกลางคืนในป่านะครับ ก็เออนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมตายนั่นเองนะครับ ด้วยการขาดแคลนอาหารนะแต่ว่าผมหาเด็กไม่ครบนะ แต่ว่าใน อี พี นี้เดี๋ยวผมจะมาหาเด็กให้ครบกันแล้วเราจบเกมนี้นะครับ เอาละครับมาเริ่มแรกกันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มไปทำการตัดต้นไม้กันนะก่อนนะครับทุกคนซึ่งแบบนี้นะมีคนมาเล่นกันเยอะมากเลยนะครับ แบบเป็นหลักแสนอะนะครับเลยแมปนี้มันเลยแบบว่ามีการอัปเดตต่างๆนานาเพิ่มขึ้นมานะครับเยอะแยะเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นผมจะทำการรีบตัดต้นไม้นะครับ ตรงนี้นะเออผมจะเดินเกมแบบนี้เหมือนเหมือนตาที่แล้วเลยนะครับ ผมจะรีบตัดต้นไม้นะครับ แล้วพอกลางคืนเนี่ยผมก็จะทำการเผาไม้ที่ผมตัดมาทั้งหมดนะครับ ว่าได้เท่าไหร่เนาะเอาเป็นว่าผมจะรีบเร่งในการเอ่อเผาตัดไม้ไปก่อนเอานะครับ ทุกคนก็ตอนนี้คือผมเล่นมาสักพักหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์นะครับมันก็ทุกคนตอนนี้ก็ผมได้ทำการตัดไม้แล้วก็อัพตัวของเอ่ออะไรวะอัพฐานของเรามาเวลสามแล้วนะครับ ต้องขอไปด้วยโอ้แม่งแบบอันนี้ด้วยนะโอเค ตอนนี้คือมี cutscene นะครับ แบบว่าชนเผ่าก้มกราบตัวของกวางนะครับ ไม่รู้ที่ไหนสักแห่งในป่านะครับ ทุกคนเอาละก็คือตอนนี้ผมอัพตัวของไอ้นี่มาด้วยนะครับ ที่มันมีพ่อค้าอนุตรงนี้นะ ผมไปแลกมาครับ แล้วก็มีกูดแอคคือผมลืมกดเปิดไมค์ <laughs> ผมลืมกดเปิดไมค์คงไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจเนอะโอเคไป let's go อันนะผมเผาก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมตั้งเป้าว่าผมจะทำการเนี่ย เห็นว่าผมจะอัปเกรดตัวของไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เพื่อเรื่องของอาหารแต่ว่า อืมถามว่าจำเป็นไหมผมว่ามันก็จำเป็นอยู่นะครับ เรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นผมจะทำการเอาไม้เนี่ยยัดใส่ไปนี้สิบห้าชิ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของเชื้อเพลิงเดี๋ยวเราไปหาข้างนอกกันครับ แล้วก็เช้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ผมก็จะเอาไม้ไปยัดใส่ในนี้เลย ทั้งสิบห้าอันก่อนครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ามันใช้ไม้เท่าไหร่ ใช้อีกสิบห้านั้นเท่ากับว่าผมต้องหาประมาณสามสิบชิ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เชื้อเพลิงเหมือนว่าจะหมดแล้วนะครับ เราต้องออกไปหาของนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการกินเนื้อไปก่อนนะครับบนนี้นะ แล้วก็ต้นไม้มาปลูกใกล้ๆตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลิกเริ่มที่จะออกสำรวจไปข้างนอกเพื่อไปหาเชื้อเพลิงที่ดีกว่าไม้นะ เพราะว่าไม้เนี่ยเราต้องใช้นะ โอเค นี่มีหมาป่าด้วยนะครับ แล้วผมจะตีไปเลย ตรงนี้ข้างหลังตรงนี้เห็นปะมันจะมีกล่องด้วยนะโอเคนะครับ ทุกคนคือก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะ มันมีไฟฉายด้วย ฉะนั้นผมจะทำการออกไปเปิดกล่องกันนะ เวลาตัวไอ้นั่นมานะ ไอ้กวางมา ผมก็เอาไฟฉายส่องมัน แคมป์ตรงนี้มีหมาป่าเฝ้าอยู่ แล้วผมจะตี ตีครับ ตีท้าย เราจะได้ไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดเสียเวลาตัดกันตลอด ผมว่าเดี๋ยวผมกลับหมู่บ้าน เอ้ย กลับตัวของแคมป์เราไปก่อนนะ นี่ผมเหมือนว่าผมจะตายแล้วนะครับ ผมต้องกลับมา reset ตัวละครก่อน เอาของไปเผาด้วยนะครับ อุ้ย เหมือนว่ามันติดมานะ มีไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไม้มาใส่ของเครื่อง แล้วเราก็ได้ทำอาหารแล้วก็พกอาหารติดตัวไปนะ ตอนนี้คือเราก็พกอาหารติดตัวได้หรือเปล่า ไม่ได้นะ เราต้องเอามาใส่ในตัวนี้อย่างเดียว คือมัน ลำบากเราหน่อยโอเคตอนนี้เราก็ได้ไม้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเราเก็บได้สูงสุดประมาณสิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็เอามาใส่ในนี้ปุ๊บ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 ให้อาหารของเราเนี่ยมันสามารถกินได้เยอะขึ้นแล้วก็แคปเรียบร้อยนะตอนนี้เหมือนมีชนเผ่ามาบุกแคมป์ไฟเรานะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่มีของอะไรเยอะมากนะตอนนี้ผมคิดว่าถ้ามันมาบุกนะผมจะทำการของบางสิ่งบางอย่างไปด้วยนะทุกคนเนี่ยผมคิดว่าเราจะ craft นี่นะตัวของ teleport ตัวนี้นะครับไม่ใช่ดิตัว boost pad ตรงนี้นะทำให้เราเนี่ยวิ่งได้เร็วขึ้นนะแม่งมาสองตัวแล้วแบบสับแบบนี้คือเราไม่มีปืนด้วยนะเราต้องทำให้มันแยกออกจากกันอะสองตัวเนี้ยคือไม่งั้นเราตายนะมาอะไรตรงนี้ล่ะนี่เปิดไฟฉายเลยโอ้โหดูดิเราโดนสับทีละสองรอบสองรอบอย่างนี้มันคือผมไม่รู้ผมจะแยกมันออกมาสองตัวยังไงคือระยะมันไม่ใช่นะโอเคจริงๆเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะเดี๋ยวผมโอเคครับก็เป็นเวลาเช้าแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าผมยังไม่เห็นสตั๊กจง structure อะไรเลยเออมันขึ้นเตือนผมนะนะเพราะว่าผมไม่ได้จัดการตัวของไอตัวที่มันมาบุกกองไฟผมนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเราหาปืนก่อนนะคือเราไม่มีปืนเราเล่นยากมากนะทุกคนคือตั้งแต่มันตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่อัปเดตมาผมไม่ค่อยเจอปืนเลยนะขอปืนหน่อยเถอะ recover ก็ได้ครับรอบนี้เดี๋ยวผมจะทำการ let's go ตามหาเด็กเลยแล้วกันนะครับน่าจะอยู่ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีอะไรครับเป็นอัปเดตใหม่หรือเปล่า structure อัปเดตใหม่เป็นแบบบ้านเพชรโคตรดีอะเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรเลเวลหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวนะเชี่ยตกใจหมดเลยครับมีตัวมีตัวเอาไปครับไรเฟิลคนละนัดทำไมต้องเลเวลหนึ่งมันมีหลาย wave หรอกระสุนเบี้ยวอุ้ยอุ้ยผมติดมุม ติดมุม แต่จริงๆผมว่าผมใช้ spear จัดการเลยดีกว่าปะปะเพราะเราว่าตีเร็วกว่านะเหมือนว่าของจะอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราต้อง ทำการขึ้นไปหานะตอนนี้คือกลางคืนกำลังมา แต่เราอยู่ใน structure นี้มันไม่น่าจะมาหาเราได้นะเอาละผมว่าข้างบนนี้ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัย หรือเปล่าการยิงไปยิงไป อุ้ยผมจะตาย งานที่จะโอนะเครับเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนคือถ้าผมโดนลูกธนูยิงตายทีนี้รู้เรื่องเลยนะเปิดประตูไปครับยังมีชั้นบนอีกเหรอเดย์สิบสี่ โอเคผมน่าจะยิงได้อยู่มุมนี้ ปัง ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไปโอเค น่าจะตายหมดยัง ยังไม่หมดนะ คือผมต้องห้ามแบบประมาทเด็ดขาด ผมโดนสะกิดทีเดียวผมน็อกเลย หมดยังสามตัว อืมยังอยู่ข้างบน มันมาเพิ่มแล้วแบบนี้ผมตียังไงทุกคนโดนสับนี่ตายได้เลยนะผมว่าผมหนีก่อนนะ เฮ้ยผมว่าผมหนีก่อนนะไม่ไหวว่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาบุกที่หลังกระสุนผมหมดแล้วอะ เฮ้ย คือเหมือนก็ข้างบนมันมีของเลยนะ เนี่ยเราเจอเป็นไฟฉายขนาดใหญ่ด้วยนะอันนี้ ค่อนข้างดีแล้วก็ไฟ จริงๆน็อตอะไรพวกนี้ผมไม่เอาแล้วก็ได้นะเพราะว่าไม่ต้องการแล้วอะนะ เน้นไปที่หาของที่เป็น ที่แบบเติมไฟแล้วก็ เอ่อ เป็นกระสุนกระสุนอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับ อันนี้เติมไฟได้ ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเรามาแล้ว แต่ว่า โอ้โห แม่งอยู่กันเป็นดงเลยวะ เอาละ ตอนนี้เราก็กลับมาถึง แคมป์ไฟเราแล้วนะ เราเอาของที่เป็นไฟไฟเติมเข้าไปก่อนนะครับ พื้นที่เราจะได้ขยายใหญ่ด้วย ปุ๊บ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  โอเค จริงๆไอ้พวกนี้คือผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะ บอกตรงๆ ไม่มีแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ คือเราไปบุกปราสาทตัวนั้นก็คือ กระสุนเราหมดเกลี้ยงนะ มี recover อยู่วันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าเราจะไปบุกตอนสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเด็กก่อน เพราะผมไม่รู้ว่าตัวของคาเคนคิดตัวเนี้ย เนี่ยไอ้สควิตนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ทางขวาตรงนี้นะ อยู่ทางเนี้ยนะครับ สิบหก day โอเค เดี๋ยวผมลองไปดูกัน เอ่อ ตัวของเพชรตรงนี้นะทุกคน หรือไม่ก็เรายังไม่เปิดระยะนะ โอเค เดี๋ยวเอาศพตัวของพวกนี้นะครับ ไป บูชาใส่ไฟก่อน โอเค ได้เป็นของอันใหญ่ด้วย ขึ้นมาเร็วจัด โอเคครับ นี่เราเจอแล้วนะครับ กับตัวของ เอ่อ ปลาหมึก เด็กปลาหมึก มีตัวของแบนเดดอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ มีตรงนี้ด้วย โอเค ของเราเก็บได้เยอะมากนะ ตอนนี้ครับ recover เป็นหมีนะรอบเนี้ย ผมไม่รู้เราจะฆ่าได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราลองยิงไปดู ยิง อุ๊ย โอ้โห แม่งลั่น โอเค อุ๊ย ข้างบนนี้มีกล่องนะ เผื่อ drop กระสุน ขอหน่อย ขอหน่อย ขอให้โชคเข้าข้าง โชคเข้าข้างหรือเปล่า โอ้โห เป็นเกราะ iron นะมา โอเค น่าจะพอสู้กับหมีได้นะครับ หมีไปไหนละ ครับ หมีอยู่ตรงนี้ มาดิ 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 เฮ้ย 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 ทีเดียวผมตาย ทีเดียวผมตาย แล้วทีเดียวมันก็ตายเหมือนกัน แล้วข้างหน้ามีหมาป่า ข้างหน้ามีหมาป่า ขอรีก่อน ขอรีเลือดก่อน ขอรีเลือดก่อนครับ อุ้ย ตรงนี้มีกระสุนนะ ผมว่าเราเก็บได้นะครับ ปึ๊บ เคครับ เป็นกระสุนของไรเฟิลซะด้วย reload เลย นะครับ แล้วก็ยิงตูดตาย นี่ไงล่ะ ค่อนข้างดี ฮ่อ ฮ่อ โอเคครับ ไป เราเอามาเปิดเข้าไปทางข้างในนะครับ ข้างในนี้ปลอดภัยนะ ปึ๊บ มา เจ้าเด็กน้อย ปึ๊บ แม่ง มา มาอยู่อะไรตรงนี้นะ นะครับ เราขาดอีกประมาณหนึ่งคน โอ้โห แม่งได้ของอะไรแบบ ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แม่งมาช่วยแต่ว่าให้ของเราแบบอุบาทมาก คือตรงนี้เราก็ น่าจะค่อยๆไปนะครับ ไม่ค่อยๆไปเราวิ่งกลับเลยแล้วกัน นะครับ ผมกินตัวของซุปที่เรามีมาอันสุดท้าย มันวิ่งเร็วเปล่าวะ มันวิ่งเร็วเลยทุกคน ดิ ไม่แต่เราวิ่งเร็วกว่า ชิวๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สำหรับแคมป์ไฟปล่อยเด็ก แล้วก็เอาตัวของถังดับเพลิงมาด้วย นี่ขยาย โอเคนะครับ เหลือเด็กประมาณอีกหนึ่งคนสุดท้ายนะ ก็เป็นตัวของโคคาโคล่านะครับ โคล่า โคล่าคิดตัวนี้นะ อยู่ฝั่งซ้ายมือของเราฝั่งนี้นะ ครับ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า โอเค น่าจะเป็นพื้นที่แถวๆนี้แหละนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลมาก อุ้ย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 แม่งมาใกล้ แม่งมาใกล้ แม่งมาใกล้ นึกว่าไม่มา แต่แม่งมาใกล้ไง ประเด็นอะนะครับ อาหารไม่มีนะทุกคน ผมก็เลยต้องออกมาข้างนอกตรงนี้นะ โอเค อ่า ทำอะไรน้อง น้องทำอะไรอะ โอเค เดี๋ยวผมเอาอาหารไปยัดไว้ในนี้แล้วกันนะครับ อีกอันนึง ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ สิบเก้า เดย์แล้วนะครับ การเก็บไว้นะครับ แล้วก็ทำการ บูสต์สปีดนะครับ ไป เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นเลย แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ปั๊บ อ้าว อ่ะ โอเคครับ บูทไป บูทไป แล้วก็อาจจะถึงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกัน ตรงนี้มีกระสุน drop ให้เราเพียบเลย โอเค สวยอยู่นะครับ มีกล่องด้วย เดี๋ยวเราเปิดกล่องดู มีอะไรเอ่ยข้างในนะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนสถานีวิจัย โอ้โห แม่ง แต่ละที่มีแต่พวกนี้ โห ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหลังมันเข้าได้ปะ เฮ้ย ข้างหลังเข้าได้นะครับ เป็นสถานที่วิจัย มีคงมีของ ตัวนี้ผมสู้ได้นะทุกคน นี่ผมสู้ได้ เข้าไปสู้เลย อืม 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 ตี ตี นี่ไง เรียบร้อยครับ เข้ามา เปิดกล่อง ข้างหน้าเราสู้ยากนะ เพราะว่ามันอยู่กันเยอะ ปึ๊บ โอเค มีเมดคิดนะ ค่อนข้างดีนะครับ เป็นของใหญ่ ของโต เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย ของแบบมีกล่องโคตรเยอะ แล้วผมโดน ถ้าผมโดนโถมแล้วคือเรียบร้อยเลยตอนเนี้ย โอเคนะ เป็นขวานที่แข็งกว่าเดิม โอเค เฮ้ย ข้างในมีของด้วย โอเคครับ มีของอะไรเอ่ย มี โอเค สวยนะ มีเค้ก แล้วก็มีตัวของถังไฟตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้น่าจะ ไม่ ไม่รู้ว่าน่าจะเจอมันหรือเปล่า โอเคครับ มีเป็นของน็อต มีอะไรอย่างงี้นะ เราไม่เอาแล้วนะ โอเคครับ น่าจะเจอพวกมันละ ข้างหน้าตรงนี้ โอเคครับ เราปล่อยเลย ข้างในนี้ก็มีประมาณเท่านี้มั้ง ผมไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า โอเค เราปล่อยดีกว่า ไปช่วยเด็กดีกว่านะครับทุกคน ดูเหมือนว่ามันต้องไปเปิดระยะให้มันมากกว่านี้ปะ เพราะว่าตรงนี้มัน มันตันแล้วนะ มัน มันไม่เห็นเด็กอะนะครับ โอเค เราเปิดกล่องฟาร์มไปด้วยนะ มันต้องแบบการเชื้อเพลิงที่เยอะเลย เฮ้ย ตรงนี้มีถังเชื้อเพลิงเยอะอยู่นะ โอเคครับ ตอนนี้มันแบบเกิดหลังผมนะ โอเค ผม skip ไอ้นี่ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายืนหยุดเมื่อกี้น่าจะโดนจับกินเลย ปึ๊บปึ๊บ แต่จริงๆผมมีไฟฉายนะ ผมไม่ต้องกลัวก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย มีไฟฉายขนาดใหญ่นะทุกคน เนี่ยผมหันกลับไปแล้วก็ส่องแม่ง หายไปเลย อ่ะ มานี้นะครับ โอเค ผมเอาตัวของอันนี้มาด้วยนะ อ๋อ ที่มันหายไปเพราะว่ามันหยุดตรงนี้เว้ย มัน มันน่าจะโดนกับดักนะครับ โดนกับดัก โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปที่แคมป์ไฟ อุ้ย ดูตามัน มันเป็นรอที่แคมป์ไฟแล้วทุกคน มันมีสองตัววะ ไม่อยู่นะ มีตัวเดียว โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปรอที่แคมป์ไฟแล้วกัน ไป ตอนนี้คือมีตัวมาบุกวะแบบของเราเยอะมากนะครับ อืม ผมต้องยิงไอ้ตัวนั้นก่อน ไอ้ตัวนั่นน่ะ นะครับ ไอ้ตัวยิงอ่ะ โอเค เจ็บมากนะ คือไรเฟิลเนี่ย มันจำเป็นนะครับ นี่มันจำเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไอ้พวกนี้คือ ค่อยๆเจ็บได้ อันนี้มันมายืนอ้าปากหัวอะไรไม่ ไม่ช่วยเลย โอเค โอเค คือกระสุนมันรีช้ามากนะ คือ อื้อหือ ถ้าเราไม่รีบหาเด็กเนี่ย ก็คือกระสุนก็จะพยายามหายไปกับไอ้พวกนี้แหละ โอเค นี่น่าจะเต็มแล้วนะครับ เป็นฟูลแล้วนะครับ รอบนี้เราน่าจะหาเด็กคนสุดท้ายได้นะครับ ไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าแน่นอน โอเค ทำการกินของนะครับ ไป แล้วก็หาตัวของเด็กคนสุดท้ายนะครับ ว่าอยู่ฝั่งไหนให้แน่ๆชัดเลย เราไปช่วยเด็กกัน ปั๊บ อยู่ฝั่งซ้ายนะ ซ้ายตรงนี้เลย ซ้ายเลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปกัน โอเคครับ ผมเจอแล้ว น่าจะเป็นหมีหมดเลยนะทุกคน หมีประมาณสามตัวสี่ตัวนะ เชื่อแบบเยอะมากนะ โอ้โห ห้าตัวนะ โอเค โอ้ย โอ้โห แม่งว่าว แม่งมีหกตัวเลย เลือดมันเหลือน้อยนะ ผมเอาจิ้มตูด จิ้มตูด จิ้มตูด นี่นะครับ recover มีอยู่ห้าแม็กนะ damage ค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับ recover ปึ้ง ปึ้ง โอเค หมดนะครับ กระสุน กระสุนผมหมดแล้ว อาหารผมก็จะหมดตาม เพราะฉะนั้นผมจะเก็บตัวของเนื้อหมีตัวพวกนี้ไปด้วยนะ เราจะกลับฐานกันก่อน เพื่อที่จะไปหากล่องกระสุนมา เอานะครับ ทุกคน ตอนนี้คือผมก็หากล่องกระสุนได้มาประมาณหกนัดนะทุกคน ไป เราจะไปทำการ เอ่อ จับเด็กกลับมาคืนแล้วนะครับ เราเป็นรวมเด็กกันให้ครบทั้งสี่คนในรอบนี้กันนะครับ ไป คิดว่ากระสุนมันไม่พอหรอกครับ แต่ว่าน่าจะ น่าจะสู้ด้วยได้ไหว เพราะว่าเรามีตัวของเมดคิดกับ เอ่อ ของเล็กๆน้อยๆนะ เผื่ออาจเราอาจจะเจอกระสุนเพิ่มเติมระหว่างทาง อ่า นี่ครับ พูดไม่ทันขาดคำก็เจอเลย แต่ว่า เอ้ย แต่ว่าหมาป่าแม่งผลักผมมาดิ แม่ง อืม อืม เอาเหรอ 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 โดนไปดิ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินเค้กก่อน เดี๋ยวนะ กล่องอะไรไม่เปิดแล้วนะครับ น่าจะเสียเวลา โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกัน แล้วเมื่อกี้เราเจอมันกระสุนอะไรของ Recover นะ เดี๋ยวรีแม็กไว้ก่อน หกนัดนะ ยับ ได้อยู่ตรงนี้ เรามีโบสถ์ มีโบสถ์ตรงนี้นะทุกคน กระโดดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้มีโบสถ์แล้วก็มีของแบบยาอะไรเพียบเลยนะ อุ้ย มี diamond นะ เก็บมา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอาอ่ะ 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 เรียกพวกอ่ะ เรียกพวกเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวฮิวเลยแล้วกันนะครับ มันมีเยอะมาก โอเค ดูดิ เยอะจัด โอเค วันนี้นะ โอเคครับ เราหนีออกมาก่อน หนีออกมาใช้ยา โอเค รักษาเต็ม แล้วก็กลับไป กลับไปตี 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 เนี่ยตายครับ เราก็ใส่เลยนะ นี่นะ ชนหมี ชนหมี โอเคครับ โดนตีสักสองทีแล้วก็หนีมา แล้วก็ใช้ยานะครับ โอเค มา เอาตี ตี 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 โอเค ด้องขี้ โอเคครับ กุญแจดอกสุดท้าย ปั๊บ โอเค แล้วเข้าไปหาเด็กน้อย คนสุดท้าย ค่อนข้างที่จะยากเย็น เจอแล้วนะครับ มา เจอกล่องด้วย โอ้โห เจอไรเฟิล โอเค สวย โอเค บรรจุแม็กเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับหมู่บ้านของเรา กองฟงกองไฟดีกว่า let's go หมู่บ้านอีกแล้ว ผมชอบเรียกหมู่บ้านเฉยเลย นะครับ ก็น่าจะมีเด็กดูด้วย ก็เลยเรียกหมู่บ้าน <laughs> ยับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับกัน เอาล่ะ ตอนนี้คือโจรก็อยู่ในหมู่บ้านเราเยอะมากนะ ตีไอตัวเสื้อแดงก่อนเลยกัน โอเค มา จัดการทีละตัว ทีละตัว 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 โอเค รอบนี้ drop กระสุนแบบเยอะนะ เอา เอาดิ เอาดิ โอ๊ย ชาร์จ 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 ไอ้นี่ ชาร์จ ชาร์จ โอเค ชาร์จ ตี ชาร์จ ตี หมดยังอะ นี่ drop อะไร ไม่ drop อะไรเลยนะตัวเนี้ย โอเค รอเลือด regen ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห แม่งตีทีเดียว จะน่อง โอเคครับ รีกระสุนกัน อืม โดนไป โดนไป เอาไปอีกนัด โอเค ตัวนี้ไม่น่าจะต้องเปลืองกระสุน ตีครับ ตี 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 ตีไป โอเค ดอง ดองหมด โอเคนะครับ เรามาปล่อยเด็กคนสุดท้าย นี่ก็ครบ ก็ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเด็กสี่คนนะครับ ในเวลา สามสิบห้า วัน โอเค เดี๋ยวเราออกไปแก้แค้นในหมู่บ้านนั้นก่อนนะ โอเคครับ เช้าพอดี เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนนะครับ ไอเนี่ย structure ตรงเพชรตรงนี้มันน่าจะแจกเพชรเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ครับ แล้วกลับมาบุกมัน เราถือไรเฟิลไปนะครับ รอบนี้ กระสุนเราพอแน่นอน ในการแก้แค้นครั้งนี้นะครับ ไป วิ่งครับ วิ่งลัดขึ้นไปเลย มันไม่ no สน no care ไม่กลัวตรงกลัวตายเลยทั้งนั้นครับ มายืนอะไรตรงนี้ล่ะ ยืนอะไรตรงนี้ อุ้ยโอ้ย เอาปืนมาจ่อแล้วแท้ๆแต่กระสุนนี้ไม่รี โอเค อะไรเงี้ยล่ะ แอบครับแอบกำแพงแอบกำแพง โอเค เรียบร้อยนะครับ อุ้ย ตรงนี้มีของ เอาละครับมีกล่อง หนึ่งกล่องเป็นกล่องแดงตรงนี้นะครับ อุ้ยเย็ดโอ้ โอ้ย เชนซอ เชี่ยเลื่อยทุกคนผมเจอเลื่อย ผมเจอเลื่อยครับอือหือ โอ้โหแล้วก็เพชร เยอะ เยอะจัดเยอะจัด โอ้ยผมเจอเลื่อยครับทุกคนเชนซอแล้วก็อันนี้คืออะไรครับโอ้โหของ โอเคเนี่ยเก็บมา เก็บมาเก็บมา ถือว่าคุ้มนะคุ้มอยู่นะทุกคน คุ้มอยู่ โอเคเราออกไปทางนี้นะคนมันให้เราออกทางเนี้ยเป็นเชือกโอเคสวยเดี๋ยวลองดูครับสถิติภาพเชนซอ อือหือ อือหือมันทำ damage แบบ มีมีเสียงเครื่องโอ้โหโอ้โหดูเลือดเลือดลด อือหือหมายถึงเลือดเราลด โคตรมันแต่ถามว่าโกงไหมก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่นะทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ ผมก็ได้ทำการช่วยเด็กทั้งหมดออกมาแล้วสี่คนนะครับ นี่นะครับแล้วก็เด็กอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหมดแล้วนะครับสี่คนไม่ว่าจะเป็นตัวของเออนั่นแหละนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็นี่ก่อนจบเกมแล้วได้เลื่อยมาด้วยของว่าดีไหมก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่มั้งนะครับถ้าได้ต้นเกมมาก็ดีอยู่นะครับแม่งไปหาพวกกระสุนกระสุนนานนะครับผมอืมตอนแรกว่าจะไม่คุ้มแต่ก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับดันนี้โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม